ครับสวัสดีครับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับคลิปวิดีโอดูดวงนี้ผมจะทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าใครบอกเป็นทีมงานผมเป็นลูกศิษย์ผมอย่าไปเชื่อเขานะครับสมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่ายอย่าโอนไวอย่าใจอ่อนและอย่าโอนเงินให้ใครเอาละมาเข้าเนื้อหาการดูดวงกัน คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายสัปดาห์นี้ของคุณราศีธนูนะครับการแบ่งราศีของเราแบ่งตามแนวทางตะวันตกนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมจะดูเป็นราศีแบบไทยก็ได้หรือรู้เวลาเกิดจะดูเป็นลัคนาควบคู่กันไปก็ได้เช่นกันนะครับทุกอย่างยืดหยุ่นได้นะครับไม่ต้องซีเรียสนะและการพยากรณ์ของเราทำนายด้วยการเสี่ยงทายไพ่ยิปซีพยากรณ์ล่วงหน้าในสิ่งที่ยังไม่เกิด โดยอ้างอิงแนวทางทาโร่สากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับเราทำนายสิ่งที่ยังไม่เกิดแล้วมารอลุ้นดูกันซิว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรเออนี่คือเสน่ห์ของการเสี่ยงทายนะครับ พยากรณ์สิ่งที่ยังไม่เกิดด้วยไพ่ทาโร่สากลอ่าละ คุณราศีธนูผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณราศีธนูนะครับวันนี้คุณธนูคุณได้ไพ่ โอ้ห้าถ้วย หงอยเหงาเศร้าซึมอะไรหรือเปล่ามีความผิดหวังใดๆหรือเปล่าหรือบางคนอาจจะเพิ่งเปลี่ยนงานย้ายงานออกจากงานหรือแม้แต่ผิดหวังบางอย่างเลิกลากับคนรักหรือผิดหวังเรื่องใดๆก็แล้วแต่คุณไม่ต้องกังวลนะครับช่วงเวลาที่ผ่านไปแล้วก็ขอให้มันผ่านไปคนเราย่อมมีชีวิตที่ มีช่วงชีวิตที่ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างอะไรที่ไม่ถูกใจก็ขอให้เก็บไว้เป็นบทเรียนก็ได้หรือจะจำไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจก็ได้แต่ที่แน่ๆคืออดีตจะทำร้ายคุณไม่ได้ถ้าคุณไม่เก็บมาคิดผมเชื่อมั่นว่าไอ้ไพ่ห้าถ้วยเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ถ้วยที่ล้มไปแล้วคืออดีตนะนะปล่อยมันไปเลยแล้วก็หันกลับมามองถ้วยที่ยังตั้งอยู่คือกระหันกลับมามองปัจจุบันปัจจุบันของคุณยังดีอยู่นะครับนะเป็นกำลังใจให้มาดูต่อสิ มาดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงต่อไป ไม่ต้องหงอยไม่ต้องจ่อยขอให้เชื่อมั่นว่าชีวิตเราจะดีขึ้นทุกๆวัน ดีขึ้นหกดาบนี่สิ่งดีๆกำลังมาไพ่ใบนี้ถึงจะเป็นไพ่ดาบแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรค เป็นไพ่ของการลงเรือข้ามน้ำข้ามทะเลหมายความว่าสิ่งดีกำลังมาโชคดีกำลังมาการเดินทางนำโชคดีก็ได้บางท่านที่คิดจะเดินทางไปหาใครสักคนหรือใครที่จะเดินทางมาหาท่านจะมีความราบรื่นเกิดขึ้นนำสิ่งดีๆมาให้กันนำโชคดีมาให้กันบางท่านมีโชคดีเกิดจากการเดินทางได้ด้วยนะครับเออมาดูกันต่อนะแล้วก็ ยังไงต่อไปยังไงต่อไป โอ้โหสองเหรียญ ชีวิตคุณจะทยอยดีขึ้นเอาจริงๆถ้าคุณไม่คิดมากหรือไม่กังวลเรื่องใดจนเกินไปขออนุญาตแนะนำนะไม่ได้ว่านะบางทีคนเราไปโฟกัสสิ่งที่ไม่ค่อยดีอ่ะเออทั้งๆที่มีสิ่งดีอยู่ในมือนี่ถูกไหมครับ บางทีคุณไปโฟกัสความผิดหวัง ทั้งๆที่มีคุณงามความดีอยู่ในมือ มีโชคดีอยู่ในมือ มีเรื่องดีๆมากมาย แต่มองข้ามไปเพราะความเคยชินหรือเปล่า กินอิ่มนอนหลับ แต่บางทีไปทุกข์ร้อนเพราะคนอื่น เออ ชีวิตตัวเองดีอยู่แล้ว แต่ไปทุกข์ร้อนเรื่องคนอื่น บางทีเก็บเรื่องคนอื่นมาคิดถูกไม่ถูกไอ้นี่ไม่ได้ว่ากันนะ อันนี้ขออนุญาตแนะนำในฐานะกัลยาณมิตรนะครับนะ มองผมเป็นเพื่อนสักคนก็ได้ เออ ขออนุญาตแนะนำว่าคุณมีเรื่องดีๆในชีวิตมากมาย ตื่นมาสุขกายสบายใจสุขภาพดีกินอิ่มนอนหลับนะ อะไรประมาณนี้ชีวิตส่วนใหญ่ยังดี ครอบครัวดี เพื่อนดีเป็นส่วนใหญ่ ถือว่าคุณยังโชคดีมากนะครับ ชีวิตคุณค่อนข้าง balance สมดุลดีใบนี้ แล้วก็ อืม ยังไงต่อไป ยังไงต่อไป ยังไงต่อไปคุณธนู โอ้โห มีโอกาสสมหวังดังปรารถนา สามไม้เท้า สิ่งใดที่คุณรอคอยกำลังมาแล้ว กำลังมาแล้ว กำลังมาแล้ว เมื่อกี้หกดาบล่องเรือมาแล้วนะ ข้ามน้ำข้ามทะเล สามไม้เท้าตามมา สิ่งที่คุณรอคอยกำลังมาลิบๆ เห็นเห็นอยู่ลิบๆ แล้วใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แล้ว อาจจะไม่ทันอกทันใจ บางทีเราใจร้อนเราอยากได้เดี๋ยวนี้ ใครก็เป็น ผมก็เป็น เออ อยากให้มันสำเร็จเดี๋ยวนี้เลย แต่บางทีมันไม่ได้ มันต้องรอคอย หนึ่งวัน หนึ่งเดือน หนึ่งสัปดาห์ หนึ่งปี อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ช่วงเวลาแล้วแต่บริบทชีวิตแต่ละท่าน แล้วแต่ไลฟ์สไตล์แต่ละคนที่แน่ๆ สิ่งที่คุณรอคอยกำลังมา มีโอกาสสมหวังดังปรารถนา ฮึบขึ้นมาเลยนะครับ ใครหงอยๆจ่อยๆอยู่ขอให้เชื่อมั่นว่าดวงคุณกำลังดี ดวงดีแล้วต้องมีกำลังใจดีด้วยนะ เออ แล้วก็ โอ้โห ราชินีเหรียญ สบายใจได้ ใบนี้มาไพ่มหาเศรษฐี ไพ่มหาเศรษฐีไม่ได้แปลว่าเปิดไพ่ปุ๊บรวยปั๊บไม่ใช่ อันนั้นมันก็เวอร์ไป ไม่ใช่นิยายนะ จะมาหยิบไพ่แล้วรวยเลยไม่ใช่ แต่ไพ่เขาบอกว่าคุณมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวย หรือมีความสุขใดๆก็แล้วแต่ที่อาจจะไม่ใช่การเงินโดยตรง ความสุขใดๆก็แล้วแต่ทั้งทางทรัพย์สิน ทั้งความสุขทางใจ อาหารการกินที่อยู่อาศัยปัจจัยสี่ปัจจัยพื้นฐาน แม้แต่คนแวดล้อม คุณมีโอกาสได้ยกระดับฐานะชีวิตให้ดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ ถ้าคุณผู้หญิงนี่ราชินีเหรียญตรงตัวเลยคือชีวิตคุณจะดีขึ้น ถ้าเป็นคุณผู้ชายคุณมีดวงนารีอุปถัมภ์คบหาสุภาพสตรีแล้วมีความเจริญรุ่งเรือง เออ นะครับ ขอให้มีกำลังใจนะคุณธนูนะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอสภาพเหตุการณ์สภาพแวดล้อมหลายอย่างที่ทำให้จิตตกอะไรแบบนี้ ถือว่าผ่านมาแล้ว อะไรที่แล้วก็แล้วกันไปนะครับ ปัจจุบันของคุณยังดีอยู่มาก ปัจจุบันของคุณยังดีอยู่มาก พูดไม่ทันขาดคำ หกไม้เท้า Six of Wands ไพ่แห่งชัยชนะ Victory ไพ่ใบนี้บ่งบอกชัดเจนเลยว่า ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะผิดหวังเสียใจกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นับจากนี้ไปคุณจะเริ่มมีชัยชนะในการใช้ชีวิต ตั้งแต่ชนะใจตัวเอง ชนะสิ่งแวดล้อม เอาชนะเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน บางท่านอยากจะทำโน่นทำนี่ไม่ได้ทำเสียที นะจากนี้ไปคุณจะประสบความสำเร็จเรื่องส่วนตัวจากทีละเล็กทีละน้อยเพิ่มเติมไปสู่เรื่องที่ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆจากการเอาชนะใจตัวเองได้ต่อไปคุณจะเริ่มเอาชนะใจคนอื่นเป็นที่ชื่นชอบนิยมชมชอบของผู้คนเริ่มชนะในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานชีวิตดีขึ้นแบบนี้ใบนี้มาหายห่วงยิ่งถ้าคุณทำงานที่ต้องแข่งขันโดยตรงนะคุณจะมีชัยเหนือคู่แข่งเออประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ธรรมดาคุณธนู คุณต้องมีกำลังใจ ดวงคุณดี อย่าจ๋อยอย่าแผ่วนะครับ โอ้ยราชาเหรียญ ปาฏิหาริย์มีจริงไม่ธรรมดา หยิบกันเห็นเห็น เมื่อกี้มีราชินีเหรียญแล้วมีราชาเหรียญตามออกมาคืออะไรคืออะไรไพ่คู่ไงครับราชินีเหรียญราชาเหรียญ ตีความได้หลายความหมายที่ชัดเจนเลยคือคุณจะเจอคนที่ศีลเสมอกันบารมีสมควรกันคู่ควรกันเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรและบางท่านบางคู่บางเคสมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่ครองได้ด้วยและจะพากันไปร่ำไปรวยเอานี่ทำนายตามหน้าไพ่ว่าไปตามตำราเลยผมไม่ได้พูดขึ้นเองนะไปหาอ่านได้หนังสือไพ่ทาโร่สากลนะครับลองไปดูเนื้อหาดูได้นะแต่ผมไม่ได้สอนนะผมไม่ได้สอนนะครับนะราชาเหรียญราชินีเหรียญประมาณนี้เป็นความเป็นคู่กันสูงมากพากันไปร่ำพากันไปรวยหรือแม้แต่ไม่ใช่คู่กันแต่เป็นกัลยาณมิตรเพื่อนที่ดีพาไปสู่สิ่งที่ดีคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาสิ่งดีๆแบบนี้เป็นไปได้นะ ดวงรวยแบบนี้คำว่ารวยแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนต้องการแค่หมื่นบางคนต้องการแสนบางคนต้องการล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านแต่ที่แน่ๆคือถ้าคุณพอใจในสิ่งที่มีอยู่เมื่อไหร่คุณรวยทันทีเออฝากไว้ให้คิดนะ ฝากไว้ให้คิด พอใจในสิ่งที่มีอยู่เมื่อไหร่รวยทันที ไม่ใช่เปิดไพ่แล้วรวยปุ๊บปั๊บไม่ใช่อันนั้นโม้อันนั้นเวอร์เราไม่ขายฝันแต่การทำนายแบบนี้พยากรณ์ด้วยหน้าไพ่ว่าคุณมีโอกาสเจริญก้าวหน้าด้วยการคิดดีทำดีของคุณดวงดีแล้วอย่าอยู่เฉยอ้าวมาดูกันต่อนะครับนะครับไม่ธรรมดาอืม แล้วก็ โอ้โหสี่ถ้วยช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการดูแลตัวเองเป็นอย่างมากคุณมีโอกาสเจริญก้าวหน้าได้ในชีวิตนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ตอนนี้ก็แล้วแต่มีข้อควรระวังเล็กน้อยจากใบนี้คือระมัดระวังความใจอ่อนสมัยนี้สิ่งดีๆมากมายแต่สิ่งไม่ดีก็แวดล้อมอยู่ปะปนกันไปเพราะฉะนั้นใครจะเข้ามาในชีวิตเลือกดูดีๆระวังความใจอ่อนจะทำให้คุณต้องไปตกที่นั่งลำบากกับปัญหาของคนอื่นอีกแล้วอืมระวังปัญหาเดิมๆที่เกิดจากคนอื่นปัญหาที่คุณไม่ได้ก่อนะครับชีวิตคุณสุขสบายดีอยู่แล้วระวังปัญหาที่คุณไม่ได้ก่อระวังความใจอ่อนถ้าคุณระมัดระวังตรงนี้ได้ชีวิตคุณโลดแล่นติดจรวดเลยเออไปโลดเลยไปฉิวเลย มาดูกันต่อนะครับเดี๋ยวขอใบสรุปส่งท้ายให้คุณราศีธนูสักหนึ่งใบนะครับวันนี้ คุณธนูดวงดีแล้วไม่ต้องทำนายกันยืดยาวดีคือดี นะแต่จะได้ผลมากน้อยแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านและการกระทำนะครับ โอ้โหดีจริง โอ้สมปรารถนาแน่นอน The Fool ส่งท้ายมาขนาดนี้คุณราศีธนูยินดีล่วงหน้า คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิต ปัญหาใดที่เคยเกิดขึ้นในอดีตปล่อยให้เป็นอดีตไปเสียอย่าไปใส่ใจ ให้อยู่กับปัจจุบันมีความร่าเริงทั้งกายและใจจิตวิญญาณอิสระแบบนี้สามารถใช้ชีวิตที่มีอยู่อย่างมีความสุข คนเราชีวิตมีเวลาจำกัดเต็มที่ก็ร้อยปีเท่านั้นเองใช้ชีวิตให้คุ้มค่านะครับ ประมาณนี้ความเป็น The Fool มีความสุขกายสบายใจ balance สิ่งต่างๆให้ดีคุณมีโอกาสได้รับโชคดีมากมาย มีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังดังปรารถนา และได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากใช้ยินดีด้วยครับ โอเค ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ